บางคนเนี่ยเชื่อว่ามีการถ่ายติดวิญญาณเกิดขึ้นได้
จริงเหรอไหนลองถ่ายดู
หรือว่าบางคนเชื่อว่าอาจจะมีสิ่งเร้นลับอยู่ที่เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
เออนี่ไง
อ่าบางคนอ่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปอาจจะถ่ายติดเขาเรียกว่าพลัง
เออ ติดแล้ว จะติดวิญญาณแล้วเนี่ยเห็นไหม
น่ากลัวมากเลยตายแล้ว
เห็นไหมเนี่ยติดวิญญาณแล้วอ่ะไม่ทันแล้วว่ากันต่อ
เออ เออคุณเนี่ยเสียเวลาดิฉันมากเลยกำลังจะบิวว่าเรื่องราวต่อไปนี้มันน่ากลัวมากเพราะว่าเราเคยนำเสนอเรื่องราวของการถ่ายภาพแล้วก็ติดเหมือนพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้ว่าสามารถพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้กันแน่ส่วนจะมีรูปแบบไหนบ้างไปดูกันค่ะ
นี่คือภาพถ่ายรถกระบะของอาสาสมัครกู้ภัยสว่างมงคลธรรมสถานลมศักดิ์ที่สร้างความฮือฮาชวนขนหัวลุกกับชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก โดยเรื่องเกิดขึ้นระหว่างที่ทีมอาสาสมัครกู้ภัยเดินทางกลับจากการนำสิ่งของจากผู้ใจบุญไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่บ้านน้ำสูบจังหวัดเลย ซึ่งในการเดินทางกลับนั้นกลับพบอุปสรรคระหว่างทาง ทั้งเจอสายไฟขาดพาดกลางถนนและเจองูเหลือมขนาดใหญ่ถึงสองครั้งเลื้อยผ่านหน้ารถ และพอมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง จึงได้พากันลงถ่ายรูปลง Facebook แต่ในรูปนั้นได้ปรากฏเงาเลือนลางคล้ายผู้หญิงนั่งอยู่ในรถกู้ภัย ทั้งๆที่รถคันนี้มีแต่ผู้ชายทั้งหมด ทางทีมอาสาสมัครกู้ภัยจึงเชื่อกันว่าอาจเป็นวิญญาณหญิงสาวที่ถูกรถชนเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนก่อนตามมาขอบคุณก็เป็นได้ อีกหนึ่งภาพถ่ายที่ชวนขนลุกนี้ถูกถ่ายได้ที่งานทำบุญครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งคนที่ถ่ายรูปนี้เอาไว้ก็คือคุณพงศกรทรัพย์เสือเจ้าภาพในการเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นขี้ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกปี โดยในวันนั้นเขาได้มาเปลี่ยนชุดให้กับแม่ผึ้ง หลังเปลี่ยนเสร็จก็ได้ถ่ายรูปและนำมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว ปรากฏว่ามีเพื่อนมาแสดงความคิดเห็นว่า เท้าปริศนาโผล่หลังหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยลักษณะเท้าในรูปมีเล็บสีแดงและคล้ายเท้าผู้หญิง ซึ่งในตอนนั้นที่ตู้กระจกไม่มีใครยืนอยู่ข้างในนอกจากหุ่นของพุ่มพวงดวงจันทร์ ทางคุณพงศกร จึงคิดว่าแม่ผึ้งคงอยากได้รองเท้าใหม่เพราะปีนี้ไม่ได้เตรียมรองเท้ามาเปลี่ยนให้นั่นเอง อีกหนึ่งเรื่องราวที่อาจทำให้คุณไม่กล้าถ่ายภาพอีกเลยเพราะภาพภาพนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่า มันคือภาพถ่ายติดวิญญาณ ลองสังเกตที่วงกลมสีแดงชาวบ้านผู้ที่พบเห็นภาพนี้เขาบอกว่ามันคือภาพติดวิญญาณของไอ้ไข่ กุมารทองชื่อดังที่มีรูปปั้นอยู่ที่วัดสนามชัย ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่คนที่มีความเชื่อเขาเชื่อกันแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยผู้ที่ถ่ายภาพนี้บอกว่า ได้เดินทางไปกราบไหว้ขอโชคลาภกับไอ้ไข่ที่วัดสนามชัย หลังจากนั้นก็ถ่ายภาพนี้เก็บไว้ดูปรากฏว่าดูไปดูมาก็สังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างติดมาในภาพ และเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของกุมารไอ้ไข่ ที่ออกมาวิ่งเล่นในตอนกลางคืน และนี่ก็คือรูปถ่ายที่เชื่อกันว่าถ่ายติดวิญญาณเอาไว้ได้ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ย้ำกันอีกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้โฮ ดูแล้วน่ากลัวนะ
น่ากลัว
จริงๆ
ใช่อู้ขนลุก
โอ๊ย หมายถึงรูปนั่นน่ะเหรอ?
มาถึงคุณน่ากลัวมากคือจริงๆที่เรานำมาเสนอเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้นำมาเสนอให้เรางมงายหรือว่ามาชี้นำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะแต่ว่าอยากจะให้ดูว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งบางเรื่องมันก็พิสูจน์ได้
อืม
จริง
บางเรื่องมันก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถูกต้อง